ชีวิตของพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงเป็นรัชทายาท มีพร้อมสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกอย่าง แต่เมื่อพระองค์ออกบวช พระองค์ไม่มีบ้าน ไม่มีเรือน ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แม้พระสาวกที่ออกบวชตาม บ้างเป็นลูกกษัตริย์ บ้างเป็นลูกมหาเศรษฐี คหบดี ท่านเหล่านั้นต่างก็ละทิ้ง ไม่มีทรัพย์สินสมบัติใดๆ มาเป็นอนาคาริกชน มาเป็นคนจนสุขสำราญเบิกบานใจ มาอยู่ร่วมกัน จนก่อเกิดเป็นสังฆมณฑล เป็นรัฐอิสระ ทรงสถาปนาความเป็นสาธารณโภคี ได้วางหลักสภาประชาธิปไตยขึ้น เพื่อความเจริญก้าวหน้าของหมู่กลุ่ม หรือสังคม คือหลักอปริหานิยธรรม 7 ประการ อันได้แก่ 1. หมั่นประชุมกันพูดคุยกันเสมอๆ 2. พร้อมเพรียงในการประชุม ร่วมกันทำกิจที่ได้ตกลงร่วมกัน 3. ไม่บัญญัติหรือรื้อถอนสิ่งใดๆ ตามใจในกฎกติกาธรรมนูญของพุทธ ที่รับรู้ร่วมกันแล้ว 4. ให้ความเคารพต่อผู้เป็นใหญ่เป็นประธาน 5. ไม่ละอำนาจแห่งกิเลสตัณหา 6. มีสติยับยั้งจิตใจ ไม่ปล่อยใจไปตามอารมณ์หรือกิเลส 7. ตั้งความปรารถนาว่า คนดีมีศีลที่ไม่มา ขอให้มา ที่มาแล้วขอให้อยู่เป็นสุข ทุกๆปักษ์หรือทุก15 วัน จึงมีการประชุมอปริหานิยธรรม เป็นสภาสงฆ์ เป็นหลักสภาประชาธิปไตย ในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ได้ทรงวางหลัก สารานิยธรรม ธรรมของการอยู่ร่วมกัน นั่นคือ เมตตากายกรรม เมตตาวจีกรรม เมตตามโนกรรม สาธารณโภคี ศีลสามัญญตา ทิฏฐิสามัญญตา ในสมัยพุทธกาล พระองค์ทรงสถาปนาความเป็นสาธารณโภคีได้ ในหมู่นักบวชหรือหมู่สงฆ์ มายุคปัจจุบัน พ่อท่านสมณโพธิรักษ์ ได้สานต่อจากสังคมนักบวช มาสู่สังคมฆราวาสได้สำเร็จ ทุกชุมชน ทุกบวรของชาวอโศก เป็นระบบสาธารณโภคี พ่อท่านได้พาลูกๆมาเป็นคนจน เป็นสังคมพึ่งตนเองได้ เป็นสังคมอาริยะ มาร่วมกันสร้างแผ่นดินพุทธ ใครที่เป็นคนดีมีศีล ที่ยังไม่มา ขอให้มา ที่มาแล้ว ขอให้อยู่เป็นสุข จนดีจริงยิ่งใหญ่ใจประเสริฐ เป็นผู้เลิศด้วยการให้ไม่สะสม จนดีจริงยิ่งใหญ่ยั่งยืนยง จนดีจริงมั่นคงดำรงธรรม รวยไม่ดีตระหนี่เป็นผีเปรต เกิดจากเหตุโลภะโทสะหลง จนดีจริง ลดละโลภะลง จิตมั่นคงดำรงธรรมพระสัมมา สิทธัตถะท่านร่ำรวยด้วยโภคะ ทั้งลาภยศสัพพะอัครฐาน ท่านละทิ้งสัมภาระอลังการ มุ่งนิพพานอันสงบจบเกิดตาย เราขอเดินตามรอยพระองค์ท่าน แม้จะนานยาวไกลยังไม่ถึง ก็จะเพียรพยายามคอยรั้งดึง สักวันหนึ่งคงไปถึงซึ่งเส้นชัย